เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิงที่เกิดขึ้นกับพรานหนุ่มที่อยู่ห่างจากป่าสาละวินเพียง100 กว่าโลเท่านั้น ช่วงปลายฝนต้นหนาวเป็นช่วงที่พรานทั่วไปนั้นใช้เวลาในการนั่งห้างยาวไปจนถึงหน้าฝนอีกครั้ง เพราะไม่ต้องเสี่ยงกับการเจ็บไข้ได้ป่วย จากการหนาวเหน็บจากสายฝนที่เป็นสาเหตุทำให้ถึงแก่ความตายได้ และไม่ค่อยจะมีพรานเข้าไปนั่งห้างกันในหน้าฝนมากนัก พรานมิ่งเป็นพรานหนุ่มที่ชอบการเดินป่าล่าสัตว์ที่เกิดจากความชอบและเรียนรู้ด้วยตนเอง และฟังมาบ้างจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน แล้วก็ลองทุกอย่างด้วยตัวเอง ด้วยความที่เป็นคนที่มีจิตใจกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เลยไม่มีอะไรที่จะทำให้เกิดความหวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวลึกลับหรือว่าผีป่าผีไพรที่เคยได้ยินได้ฟังมา และบรรยากาศวังเวงเวิ้งว้างก็ได้สัมผัสมาแล้ว แม้จะมีประสบการณ์การเป็นพรานล่าสัตว์มาน้อยมากแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝีมือในการล่าสัตว์มากนัก ตรงกันข้ามกับพรานที่มีฝีมือฉมัง ไม่มีครั้งใดที่เข้าป่าแล้วจะไม่ได้สัตว์ตามที่ต้องการ และนั่นก็จะเป็นสิ่งที่พรานมิ่งอยากไปพบเจอสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆในพื้นที่ใหม่ๆบ้าง ซึ่งก็คงจะเป็นความคิดเหมือนกับพรานอีกหลายคนที่ต้องการประสบการณ์มากกว่าจะล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว เช้าของวันหนึ่ง เมื่อเกือบ50 ปีที่แล้วหลังจากที่พรานมิ่งเก็บสัมภาระใส่ถุงผ้าเสร็จเรียบร้อย ก็สะพายถุงผ้าพร้อมกับแบกปืนลูกซองยาวคู่ตัว ขึ้นเกวียนของชาวบ้านติดออกไปจากหมู่บ้านด้วย จุดมุ่งหมายก็เพื่อจะไปที่ริมป่าแม่น้ำสาละวิน ซึ่งอยู่ไกลจากหมู่บ้านของตนไป100 กว่ากิโลเมตร พื้นที่นั้นมีแต่ป่าเขาที่การเดินทางนั้นไม่ได้สร้างความลำบากหรือเป็นอุปสรรคให้พรานมิ่งหรือแม้กระทั่งชาวบ้านในสมัยนั้นเพราะเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก โดยใช้การเดินเท้าบ้างติดเกวียนของชาวบ้านบ้างไปในบางพื้นที่ 3 วันก็ถึงเขตที่เป็นอุทยานแห่งชาติสาละวินในปัจจุบัน เป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับพรานมิ่งมาก กับป่าดงไม้ที่หนาทึบกับสารพัดสัตว์ที่มีอยู่มากมายในผืนป่าแห่งนี้นั้น แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางแต่ก็เกินคุ้ม จัดการหาที่พักก่อนที่ความมืดจะมาเยือนเพื่อความปลอดภัยเพราะไม่คุ้นเคยพื้นที่และไม่รู้ทิศรู้ทางของสัตว์ป่า แล้วก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนักกับการมาในครั้งนี้ เพราะว่าตัวของพรานมิ่งเองนั้นได้ยินได้ฟังเรื่องราวของผืนป่าแห่งนี้มานาน คงต้องอยู่อีกหลายวันให้คุ้มกับการเดินทางที่มาไกล บนนั่งห้างในยามค่ำคืนแรกนั้น ป่าก็ดูผิดหูผิดตาเป็นปกติเพราะแปลกที่ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นมากนัก มีเพียงหมูป่าตัวไม่ใหญ่มาให้ล่าเป็นเสบียงอาหาร และเสียงหวีดวิวเสียงน่าสยดสยองจากผืนป่า ที่ดังลอยมากับลมเป็นระยะระยะ ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไรบ้าง กับนกแขกที่บินผ่านหัวไปมาบนยอดไม้ ผ่านไปผ่านมาแบบนั้นอยู่ทั้งคืน รุ่งเช้าหลังจากจัดการกับหมูป่าโดยการลมควันเสร็จเรียบร้อย ก็งีบเอาแรงบนต้นไม้นั่งห้างนั่นเอง มารู้สึกตัวอีกทีก็เกือบบ่ายสาม ตัดสินใจรีบเดินทางลึกเข้าไปอีกสักหน่อย อาจจะพบเจอกับอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ ใกล้ค่ำก็รีบหยุดหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่บนตีนเขา ที่ไม่ชันมากนัก สังเกตว่ามีรอยเท้าสัตว์ป่าเดินลงมา คงจะมีลำน้ำหรือไม่ก็โป่งอยู่ใกล้ๆ แต่ก็คงไม่มีเวลาที่จะให้พบ มัดห้างเสร็จก็มืดค่ำพอดี ความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างนั้นจ้องมองอยู่ แต่ก็เฉยๆ ไม่ได้สนใจอะไร ค่ำนั้นลมเย็นๆก็เริ่มโชยมาแต่ค่ำ แต่ก็ไม่ถึงกับหนาวสะท้านอะไร กลับเย็นสบายซะอีก แต่ต่างกับบรรยากาศและเสียงที่อยู่รอบข้างอย่างสิ้นเชิง ที่วังเวงไม่ต่างกับป่าช้า มีแต่เสียงโหยหวนที่ดังมาเป็นระยะระยะ ถ้าเป็นพรานที่ใจไม่ถึงพอคงจะได้นั่งตัวสั่นเหงื่อแตก อยากจะเจอมากนักกับสิ่งที่คนทั่วไปนั้นหวาดกลัวกัน หรือแม้กระทั่งสิ่งลี้ลับในป่าที่ใครต่อใครก็พูดถึง จะได้จดจำไว้เป็นประสบการณ์ในชีวิตของการเป็นพราน ยิ่งอยากลองเหมือนยิ่งอยากจะเจอ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นผีป่าผีไพรอะไรอย่างที่คิด แต่ในดงป่าแบบนี้กลับมีหญิงสาวอาศัยอยู่ด้วย แถมมีรูปร่างหน้าตางดงามกว่าหญิงชาวบ้านทั่วไปมากนัก แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้มาเดินมืดค่ำแบบนี้ ทำให้พรานมิ่งนั้นแปลกใจมาก หญิงสาวเดินผ่านไปผ่านมาอยู่หลายรอบ ขึ้นลงไหล่เขาอยู่ห่างออกไปสัก10 วา เหมือนจงใจจะให้พรานมิ่งนั้นมองเห็น และอีกครั้งที่เดินลงไปด้านไหล่เขา ผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้นก็ได้ยินเสียงเสือร้องคำรามออกมาแต่กลับมองไม่เห็นตัว พรานมิ่งนั้นตกใจเกรงว่าหญิงสาวนั้นจะกลายเป็นเหยื่อของเสือไปซะก่อน รีบคว้าปืนแล้วก็ปีนลงไปจากนั่งห้าง ย่องตามหญิงสาวนั้นไปห่างๆโดยที่สายตานั้นระแวดระวังเสือไปด้วย พรานมิ่งก้าวขาออกไปไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงวิ่งซวบซาบสวนมาโผล่พ้นพงไม้ออกมาก็เห็นว่าเป็นหญิงสาวนางนั้นวิ่งหน้าตาตื่นเหมือนกับตกใจอะไรบางอย่าง พอเห็นพรานมิ่งจับปืนส่องออกไปก็ถึงกับสะดุ้งชะงัก แต่ก็เข้ามาหาจนเกือบจะถึงตัว ร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าให้ช่วยด้วย ถูกเสือนั้นไล่หลังมา พรานมิ่งจึงบอกให้รีบเดินกลับไปที่นั่งห้าง โดยให้หญิงสาวนั้นเดินนำและบอกทางอยู่ด้านหลัง เพราะพรานมิ่งเกิดสงสัยหญิงสาวขึ้นมาว่าหน้าตาก็สละสลวยทำไมเนื้อตัวถึงกลิ่นเหม็นสาบสางมากราวกับว่าไม่ได้อาบน้ำอาบท่ามาเป็นแรมปี และเสือที่ว่าก็ไม่เห็นว่าจะตามมาอีกด้วยพรานมิ่งไม่ได้พูดจาอะไรมากนักเพียงแต่ให้เดินตามทางที่บอกดูเหมือนว่าหญิงสาวจะไม่อยากเดินนำหน้ามากนักและหันหน้ามามองปืนของพรานมิ่งอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายพอเดินใกล้จะถึงใต้นั่งห้างหญิงสาวก็รีบเดินเลี่ยงแล้วก็วิ่งหนีไปเสียเฉยๆพรานมิ่งก็ไม่ได้สนใจจะตามอยู่แล้วจึงรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างของตนเองทันทีเพราะหญิงสาวดูท่าทางแปลกๆกว่าคนปกติทั่วไป พอขึ้นไปถึงบนนั่งห้างได้เดี่ยวเดียวก็ได้ยินเสียงร้องคำรามดังลั่นป่าหญิงสาวที่วิ่งไปเมื่อครู่ก็วิ่งย้อนกลับมาอีกท่าทางเหมือนกับว่ากลัวสุดขีดเหมือนจะให้พรานมิ่งนั้นลงมาช่วยอีกครั้งแกก็เลยร้องบอกให้หญิงสาวนั้นรีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างแต่ว่าหญิงสาวกลับเดินวนไปวนมาหาวิธีปีนขึ้นมาบนนั่งห้างไม่ได้ ขณะที่เดินวนไปวนมาอยู่รอบๆต้นไม้พรานมิ่งก็มองเห็นบางอย่างอยู่ด้านหลังของหญิงสาวก่อนที่แกจะคว้าปืนส่องลงไปแล้วก็ยิงทันทีปังกระสุนไม่ได้พุ่งไปหาสิ่งที่เห็นแต่กลับพุ่งเข้ากลางหน้าผากของหญิงสาวที่แหงนหน้าขึ้นมามองพอดีทำให้หญิงสาวนางนั้นถึงกับหงายหลังล้มทั้งยืนพรานมิ่งไม่ได้ยิงพลาดเพราะสิ่งที่แกเห็นนั้นก็คือหางของเสือที่โผล่ออกมาทางชายผ้าของหญิงสาวนั่นเองจึงแน่ใจว่านางเป็นเสือสมิงตามที่รู้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่เล่าให้ฟัง แล้วก็เป็นอย่างที่แกคิดไว้จริงๆหญิงสาวนั้นนอนตายจมกองเลือดอยู่ในคราบของเสือไม่มีโอกาสได้ร้องแม้แต่น้อยนับว่าเป็นประสบการณ์ที่พรานมิ่งอยากจะพบเจอมากที่สุดมากกว่าเรื่องใดๆในชีวิตของการเป็นพรานและได้อยู่เดินป่านั่งห้างอยู่ในป่าแห่งนั้นเกือบ10 วันถึงได้กลับออกมา